สวัสดีครับพบกับผม CNP Tractor นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่มา 1 คันนะครับผมเป็นรถขุดแบรนด์ของ YANMAR B22 นะครับคันนี้จะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับผมเป็นเครื่อง YANMAR 3 สูบนะครับ ปั๊มนิ้ว control ลูกหมากนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้เราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับแล้วก็ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 4,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเอง ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของ YANMAR นะครับ 3TN75L นะครับ เครื่องสวยๆเลยครับ ครับผมสำหรับ YANMAR คันนี้ทางบริษัท CNP Tractor เรานะครับได้ทำการเก็บระบบใหม่หมดทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนถ่ายของเหลวล้างถังเปลี่ยนซีลทุกกระบอกนะครับแล้วก็ เปลี่ยนบูชสลักนะครับ สำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 265,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับผมสามารถมาดูรถได้ที่ถนนบางนาตราดกม. 23 นะครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการครับร้าน CNP Tractor เรามีให้เลือกชมอีกมากมายเลยครับ